ปลาส้มเด้อพี่น้อง ทอดเตาถ่านเด้อยั่วๆ ที่สองโตเด้อ เตาถ่านบ้านๆจ้า ครัวบ้านยั่วๆเนาะ จ้าพี่น้องสุกแล้ว หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้จ้า ปลาส้ม ตรงดำๆนี่เป็นข้าวเด้อ มันอาจสิดำนิดนึง แต่ว่าบ่กินก็บ่เป็นหยังจ้า แต่ว่าเนื้อก็ได้อยู่จ้า ยั่วๆเนาะ อันนี้เด้อจ้า ปลาส้มปลาจีนนะจ๊ะ ปลาส้มปลาจีนจ้า ตามด้วยปลาส้มปลาจีนลงไปในกระทะจ้า กระทะก็คือกระทะเตาถ่านคือเก่าจ้า โบราณโบราณเนาะ ยั่วๆจ้า ชิ้นใหญ่ๆเลยจ้า เดี๋ยวมารอดูสุกกันเด้อพี่น้อง พลิกออกมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เด้อพี่น้อง ก็สิเหลืองๆส้มๆแหน่ ก็น่ากินอยู่ พลิกไปแล้วหนึ่งรอบ ก็สิประมาณนี้จ้า เตาถ่านเนาะ สาวบ้านนาเด็ก ยั่วๆ เพิ่งสุกจ้าพี่น้อง ปลาส้มปลาจีนทอดจ้า สีเหลืองๆจ้า ทอดเพิ่งเสร็จจ้า ก็จะประมาณนี้เด้อ สี่ชิ้นนะจ๊ะ ยั่วๆเหลืองๆเนาะ ก็สิชิมให้ดูเด้อว่ามันสิแซ่บบ่เด้อ พี่น้องเอ้ย กินข้าวบ้านๆ สาวบ้านๆเด้อจ้า ช่องมิตรซี่ชาแนลเด้อพี่น้อง กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อจ้า ช่องน้องใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ